สวัสดีพี่น้องไกลๆละเพื่อน
เจนทั้งภาพทั้งเสียง นะชัดเจนทั้งชัดเจนมาก ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่ สิ่งแวดล้อมเนาะ นะอยู่ที่การใกล้ไกลและก็องค์ประกอบของโทรศัพท์ของแต่ละบุคคลของแต่ละรุ่น Android ของแต่ละคนมันอาจจะ เวอร์ชั่นแตกต่างกันนะครับพยายามอัปเดต Android ให้เป็นปัจจุบันนะครับ เพราะฉะนั้นก็เอาพอดูได้นะก็แชร์ไปแล้วก็ให้ดูย้อนหลังเนาะนะไอ้เบอร์ก็ฟังเสียงเอาก็ได้เนาะ ขอให้เสียงมันชัดฟังจากปากเอาเนาะ ฟังจากปากเอาก็ได้นะครับถ้ามันเบลอ ฮานอยเดี๋ยวเราดูนะครับทุกคนฮานอยเนาะ ฮานอยสำหรับทุกคนยังไม่เห็นเมื่อกี้ให้สายด่วนไปก็คือ วันนี้รู้สึกคอมเมนต์วิ่งกว่าทุกครั้ง นะครับวิ่งขึ้นก็แสดงว่าสัญญาณไม่ติดไม่ขัด ไม่มีปัญหานะครับถ้าทุกคนนะมีส่วนร่วมโดยการพิมพ์อย่างนี้นะครับ นะ ไม่พลาดนะครั้งต่อไปว่าครั้งไหนๆก็แล้วแต่ใครที่มีส่วนร่วมในการพิมพ์ คอมเมนต์นะครับ จะไม่พลาดในเพจเลยนะครับ มันไม่เหมือน Facebook นะเพจเนี่ย มันเป็นโปรแกรมนะครับโปรแกรมนะ มัน ฟิชชิ่งนะเขาใช้ระบบประมวลผลว่าใครสนใจอะไรมันพฤติกรรมของผู้บริโภค นะครับทาง Facebook เนี่ยนะครับการสมัคร Facebook เขาก็ให้ลงชื่อวันเดือนปีนะเพศ นะ เมื่อมีการโฆษณาหรือใครสนใจในรูปใดๆอะไรต่างๆมันก็จะผ่านหน้า Facebook ของเราอันนี้ เราสนใจเพจนี้เฉพาะเพจนี้นะ มีส่วนร่วมในเพจนี้ก็ไม่พลาดทุกคนเห็นตำราวกันนะครับ ที่1กับ2 1กับ2หลักหน่วยนะครับ ก็เลยผูกมัดกัน นะครับเหมือนคราวที่แล้วที่เป็น7นะครับลองเอาไป เสี่ยงดูพิจารณาดูนะครับสำหรับตำลาวนะคือหวยลาว นะครับ ต่อไปนะครับมาดูโค้งสุดท้ายรัฐบาลนะครับก่อนจะไปดูโค้งสุดท้าย อันนี้ยังไม่ได้ลงในที่ไหนนะครับนอกจากห้องไลน์ก็คือ ออมสินนะครับเข้า งานเล่นไปเถอะนะครับ เล่นไปเถอะนะครับมันต่างกันเฉพาะชื่อเรียกเฉยๆนะครับมันก็มี3ตัวบน2ตัวบน2ตัวล่างเหมือนกันนะครับต่างกันที่ชื่อนะครับ ออมสินเนี่ยมันก็ออกทุกงวดเหมือนรัฐบาลแต่ธกส.คนก็ยังทักหาเพราะมันก็เดินดี นะคนก็ ไม่เข้าใจนะครับธกส.ออกเดือนละครั้งนะครับออกเฉพาะวันที่16นะครับไม่ต้องมาทักขอ บางคนก็ทักนะครับขอแต่ธกส.นะครับธกส.นี่ก็ถือว่าเดินดีคนไม่สนใจนะครับเพราะฉะนั้นนะเดี๋ยวจะได้ดูออมสินนะครับนะออมสินนะ ที่สำคัญมันไม่มีการอั้นนะครับออมสินธกส.เนี่ยราคาไม่มี ลดไม่มีอั้นนะครับเล่นไปเถอะได้ดีได้เต็มเนี่ยไปเล่นรัฐบาลก็เล่นอยู่นะครับนะถ้าเราได้ตัวนี้มาก่อนมารองท้องก่อนเนี่ย เราก็อุ่นใจถูกไหมครับอย่างน้อยรัฐบาลมันจะได้ไม่ได้เราได้ตัวนี้ก่อนมันก็อุ่นใจนะครับนะทุกคนใครพร้อมนะ ออมสินนะครับ ยกต่อไปออมสินนะครับแต่พิมพ์ออมสินนะครับ ออมสินประจำงวดวันที่1สิงหานะครับ65ครับพิมพ์ออมสิน ลงเฉพาะในห้องไลน์นะครับออมสินนะ ตามนี้นะครับออมสิน วิ่งรูด7นะอันนี้รูดได้เลยนะครับออมสินเนี่ยเพราะว่า ราคาค่อนข้าง สูงไม่ลดนะครับไม่เหมือนรัฐบาลแต่ละหลักแต่ละตัว มันราคาไม่เท่ากัน เน้นอยู่2หางนะครับตามเลขท้ายเลข3ตัวนะเน้นอยู่ที่74 76นะครับ เจาะก็คือ73 74นะครับ75 76เน้น74 76 3ตัวก็174นะครับและ376นะครับออมสิน ประจำวันที่1นะครับสิงหา อย่าเพลินอย่าลืมนะครับมีโอกาสก็เล่นไว้ก่อน โอ้ยหนูลืมนะจะเป็นอย่างนั้นนะครับ ส่วนมากลืมจะเล่นจะรัฐบาล เห็นแล้วเนาะนะลองเอาไปพิจารณาดูนะครับเลขก็สวยหรู ตัวนี้ แต่มันก็เป็นไปได้เพราะเลขมันมีบนมีล่างนะครับ ลองเอาไปพิจารณาดูนะครับในส่วนของออมสิน ต่อไปนะครับรัฐบาลใคร ยังไม่เห็น นะครับใครที่ยังไม่เคยเห็น นะเดี๋ยวจะทวนให้อีกครั้งหนึ่งนะครับทุกสูตร นะทุกสูตรตั้งแต่สูตรที่ อาจารย์ให้ไปหาซื้อลอตเตอรี่ก่อนนะครับบอกว่าไม่ต้องรอใบฟ้าก็คือ สูตรที่ว่ามันมาเนี่ยฟันเพราะอาจารย์ฟันไม่เห็นไหมครับ ทุกสำนักนะครับมาเป็นตัวเดียวกันกับอาจารย์นะครับใครตามนะ ไปตามนะหลายๆคนนะมันเป็นตัวเดียวกับอาจารย์นะครับตัวเดียวที่อาจารย์ชนกับอาจารย์นะครับเดี๋ยวจะได้ เผยนะครับสูตรให้ดู นะครับมี3มี5มี7คือเลขคี่นะครับ หลักหน่วยต้องเป็นคี่นะ แต่ ส่วนนอกเหนือจากนี้ก็เล่นเล่นแต่ไม่หนักเท่า3หางนี้ นะ นะครับ แต่95มันดังให้ทุกคนเล่น93กับ97นะครับถ้า95มันดังให้ทุกคนเน้น93 997นะครับ93 97เพราะว่าสูตร หลักหน่วย สูตรหลักหน่วยที่มันเป็น5งวดที่แล้วเนี่ยมันก็คือ3นะครับ เพราะสูตร หลักหน่วยของอาจารย์เนี่ย3ตัวมา1ตัวอาจารย์เอามาหมดนะครับก็คือเผื่อ บวกไว้1ลด1ถ้ามันมาตรงก็คือเป๊ะถ้ามันวิ่งไม่ถึงมันก็จะเป็นตัวที่เรากันลด ถ้ามันเลยป้ายนะครับมันก็จะขึ้นไปตัวหนึ่ง นะครับนะ อันนี้คือวิเคราะห์ให้ดูนะครับส่วนสูตรของใบฟ้านะครับก็เป็นตัวเดียวกันนะครับก็คือ เน้น แต่มันจะมีเอาบนกับล่างไปแล้วฟัน9มันก็คือบน นะครับเพราะใบฟ้านี้นะครับมันก็จะเป็น2 3 2 5 2 7นะครับประมาณนี้ และหลังจากมาเนาะหลังจากมานะมันมืดก็ปรับออกประมาณจะ5 โมงนะครับ5 โมงฝนตก นะ ถ้ามาดูกับเลขทูปเมื่อกี้นะครับมันก็ยังมี2กับ5อยู่นะครับเพราะนั้น2 4 2 5หรือ4 2หรือ5 4อะไรก็แล้วแต่ นะครับลองเอาไปพิจารณานะครับอันนี้ นะเคยฝันคือพ่อเคยมาบอกลักษณะนี้ นะบอกตรงๆตอนนั้นไม่เชื่อนะครับ นะตรงๆนะครับบอกครั้งเดียวก็ถูกแต่ไม่เชื่อไม่เชื่อท่านเนาะก็ซื้อไป101นะครับได้ อันนี้นะครับนะ มันเป็น อะไรก็ไม่รู้นะครับลองเอาไปพิจารณาดูนะครับ นะก็ชนกันอีกนี้คือบาร์โค้ด ใต้องค์ หลวงพ่อปลดหนี้ที่บูชามานะเพราะฉะนั้นมีโอกาส ชน หลักล่างหลักข้างล่างนะครับที่เป็น2 2 4 2 5ก็เป็นไปได้